แม่ยังมองสาธารณะกันสิกระไร บ่จักอีหยัง
ได้รถหมาใครไม่รู้ จอดไม่ถอดกุญแจ
รถมุตูนี่แหละขี่มา เอาไปจอดไว้สักข้างพุ่น
เอามันต่ำบายสีแล้วมันยังดีพังอยู่เลยเนี่ย จอดดีๆลูกจอดดีๆ
ที่รถเขาแต่ว่ามันแก้หมูไปทับ อ่ะนั่งมา
สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นสุขุสุคนเมื่อนี้พี่น้องเข้าได้มาเอาบุญนำเจ้าภาพและกบุญทั้งระเบียบวาทะศิลป์พร้อมเมื่อนี้พี่น้องเข้าบวชนาค3 องค์ครับพี่น้องเป็น
องค์เดียวค่ะ
เอา ไม่ได้บวชสามคนหัวหล่นไม่ได้บวช
จ้า แม่เจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ เราหัวหล่นตรงกลางนี่ดิ
อันนี้ผัวฉันค่ะสแต็กเรียบร้อยหลายค่ะผมก็เลยลน
บวชลูกไส้เนาะ นะครับอนุโมทนาบุญนำพร้อมทั้งใบศอกใบสีโอ้จัดตกแต่งงดงามพร้อมทั้ง
ยังไปง่อยหม้อไส้เสียจะคนที่สู้ขวัญเลยอีห่ามึงเอ้ย
มันก็เป็นบุญบังไฟที่เนี่ย
นั่งไอค่ะ
โอ้ย
มึงนั่งให้มึงนั่งไอ
หามาไม่ได้ก็เลยได้ขี่มอไซค์
ลงมารถกูจะยางหัว มานั่งพี่เขาอยู่สู้ขวัญเร็ว
ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอคะ
บ่ได้ลงมาพี่
ทับทีมงับร่มหน่อยลูก อีปอบเมื่อขากูกอดสัพพทนไปแล้ว
แม่มึงติดป้าขี่มอไซค์ขึ้นศาลา
นั่งไหนคะยาเท่า
มานั่งหน้าย่าเนี่ยมา
อะไรนะคะ
นั่งหน้าย่า
นั่งหน้าย่านั่งหน้าย่า
นั่งหน้าย่าเหรอ
มานั่งหน้าย่าเนี่ยอีฟึดมึงมาปึกแม่มึงเถอะเนี่ย
หรอ
อะไรอีฟึด
ได้เหรอ
มากูอนุญาตให้นั่งนี่มันจะมีอะไรไป
โอ๊ย
แอมเลย สุยหัวล้านกู
เอาคืนเอาคืน
จะกลัวอะไรกับพวกแตกใส่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
โอ้ยอีหอด200 งานบ่เนี่ยเอา
เมียมีดฟันก็ไม่เห็นมีรอยเลย
มึงอย่าบอก
ไปสีลานใดมันคือห้างคักเถอะที่แม่เจ้าภาพ
เร็ว
สลายไฟประดับ
ไป
พี่น้องอีจันเจ้าเหรอ
นั่งหน้านั่งหน้าย่าเร็วๆมันจะ
นั่งหน้า จัดไป
หามหีเหม็นคือจีไก่โป้เนี่ย นั่งหน้านี่แม่ว่ามันนั่งหน้ากู
บอกชัดๆหน่อย
จักมาสูเนี่ยมันจักพ่วม
เรียนได้แต่
วายไล้จมูกด้วย หน้ากระเทยอะเนาะ
หนูอย่าไปเล่นแบบนั้นหนูอย่าไปท่วงเขา หนู
ใคร
หนูเลย
มีชื่อค่ะ
มีชื่อเหรอ
มีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อไก่
ไก่
น้องไก่แจ้
ไก่หลงค่ะ หลงไปบ้านวังยาว ถึงสามแยกกูไม่เห็นไฟประดับกูก็ต้องไป
ตีมึงไม่ขึ้นแก่งละวาหนุ่ม
แล้วนามสกุลล่ะ
ก็หลงไปบ้านวังยาวค่ะ วังยาวนามสกุลค่ะชื่อไก่หลง
ไก่หลงวังยาว
ไก่หลงวังยาวน้องไก่หลงวังยาวไปนั่งข้างหน้าไป
ไก่ ข้างหน้าเลยเหรอคะ
ไอ้ตรงนี้แหละนั่งยิ้มสวยๆต้อนรับแขก
ตรงนี้มันเป็นสนามไก่เจ้าภาพจะไม่จับงูไปขังสุ่มเหรอ
โอ้ย
ไป หนูไม่ใช่ไก่หนูคนละไก่
ถ้ามึงเป็นไก่ตีมึงก็โดดไม่ขึ้นแล้วไปนั่งนู่นไม่ได้เกี่ยวกันเลย
อ๋อหนูเป็นไก่โด่งช้าๆค่ะ
เออไปนู่น
ไปนั่งข้างหน้านะพนมมือขึ้นด้วย
ย่าฝากหน่อยค่ะ
ไป
พนมมือสวยๆนะ
เดี๋ยวมึงใส่สูตรมางานบวชสันปันด่างปะซิวโลด
อ่ะ ตั้งจิตตั้งใจพี่น้องวันนี้ได้เข้าสู่วิธีบายสีสู่ขวัญนาคแล้วเด้อ
เอายี่ละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ไก่
หะโต อะไร
เป็นไรไก่
เหมือนมีแต่คนมอง
เขามองไก่เหรอ
โอ้ ก็หนูสวยไงลูก
เหรอคะ
ไก่สวยไก่สวย
เออหนูสวย
หนูสวยเหรอ
ว้าว
เออหนูสวยลูกหนูสวย
หนูสวยเหรอคะ
อะไรอีก
อะไรอีกอะอะไร
ใครนั่งอยู่บนหลังคา
ตาดีดีแล้วอีไก่เป็นฮาเนี่ย ไปนั่งน้ำยามาคุณ เอากู ว่าแล้วอาการเริ่มออกแล้ว
มานั่งนี่ไก่อู
ไก่อูแม่มึงสิ
ต้มสยางมาหุ้งกับพ่อเปี้ยดอกรุ่นนี่ สู้ขวัญตอนนี้กระไดเร็ว
อ่ะตั้งจิตตั้งใจเด้อ <coughs> สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์บุแลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขากะให้มาลีลาลาลีลาลาลีลาลาลีลา
เออ
โอ้ย
หา
ลูกคอนหาเมียมากี่ลูกแพงกอดไก่
เจ๊พามบอก
ฮะ
โอ้ย
เจ๊พามบอก
บอกว่าไง
ผู้สาวหน้าให้เต้นลีลาลีลาเป็นเพื่อนเจ๊หน่อย
ปึกกระติดปึกกักปึกแม่อีกกูเปลียงเอ้ย
อ้าวสู้สิคะแม่
แม่ไหน
แม่ไหน
ชุดเขียวไง
ผู้ชาย
กระเทย
ผู้ชาย
กระเทย
รู้ได้ยังไง
กระเทยเท่า ก็ดูสิทาแป้งไม่เข้าเบอร์กับหน้าตัวเองหรอก
มันจะเข้าเบอร์ยังไงฝากเพื่อนซื้อ
สงสัยตากแดดหมดวัน
อ้าวพังพังพังใบสีแล้ว
มึงเอกกูได้ใจให้คดีปอบสันดานมาสั่ง โทษโทษโทษกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกหลายเที่ยแล้วนะ เย่กูได้ร่มเสียกูเสียไปดีดิ
นางลงนางลง
ไอ้เฮียดิ
โอ้ย อันนี้พ่อนะลูก
พ่อผมขอโทษพ่อ
ห้ามกระเทยเนาะ
ที่เหลือปากคนนี้แหละเขาไล่มาลงจากขอนใจแฟน
เอาเลยค่ะแม่
อย่าไปเครียดเด็กเขาอย่าไปเครียดเด็กเขา มันแม่นความเขาหนาคือลงเสลกไว้อีห่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเด้อมาเด้อขวัญเด้อใจให้แล้วลูก
มาแล้วไป
เอาพี่น้องครับหลังจากสู้ขวัญนาคแล้ว วันนี้ก็จะได้แห่นาคไปบวชที่วัดบ้านของเฮา เอาตรงนี้ ให้แม่เจ้าภาพไปแต่งตัวให้เจ้านาคกันหน่อยก่อนที่สิเข้าสู่ขบวนแห่นะครับ เอาผู้สาวนาคกับแม่เจ้าภาพเชิญโปรยทานเด้อ ให้พี่ให้น้องมาเอาบุญนำกันในสำหรับวันนี้ครับ ร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคกับน้องโตนินกิติการน้องคำแค่นันทผู้
ยกสูง
เสียงกองยาวระดับตุ้มเปิดเปิด
ตุ้มเปิดเปิดละตุ้มเปิดลงเปิด
เสียงเขาแห่ขบวนสวรรค์เดินเดินตุ้มเปิดเปิดละเดินก่อนเดิน คงเป็นบางอ่อนยางบอกหน้าเป็นบุญข้าเกิดหาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตเดินนำขบวนของยาวพี่น้องหมู่เฮาหอมเดินขวัญตั้งหน้าก่อนละพี่น้องหมู่เฮาหอมเดินขวัญตั้งหน้า ก่อนละ
แกจะพาโอ้นะเด้